1 2 3
เฮ้ย ตรงนี้แหละ เนียนแล้ว
จะไปซ่อนตรงไหนดีเนี่ย
ไม่เจอเลยอ่ะ
นี่ก็หาทั่วโรงเรียนแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลยเนี่ยหรือว่าปิ่นมุกจะโดนผีซ่อนกันนะ
นั่นไงฉันบอกแล้วว่าอย่าเล่นซ่อนแอบในโรงเรียน
แกใช่ไหมที่กินอาหารแล้วทิ้งไว้แบบนี้นะฮะ
ใช่แล้วครับครู ครูครับครูพิยุทธพวกผมไปเล่นซ่อนแอบในโรงเรียนนะครับ
หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอครับครู
เพื่อนหายอย่างนั้นเหรอ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีจ้านักเรียน จะไปไหนน่ะ ทางนี้มันอันตรายนะ
พวกหนูไม่ได้เข้าไปในป่าหรอกค่ะ แค่มาเดินเล่นแถวนี้เอง
จ้าจ้าอยู่แถวนี้แล้วก็ขึ้นชั้นเรียนนะ ครูไปละ
เฮ้ยพวกเธอมาช้าจังเลย ไหนบอกว่าจะมาเล่นซ่อนแอบกับพวกเรา เรารอนานแล้วนะเนี่ย ดูสิน็อตน้อยจะหลับแล้วเนี่ย
อ้าว ก็คุณครูปล่อยช้านี่นา เอามาเริ่มกันเลยเถอะ แล้วใครจะเป็นคนหา
มาโอน้อยออกกัน โอน้อยออก
โอ้น้อยออก
แหม ฉันได้เป็นจนได้
เฮ้ยก็นายเป็นคนเชื่องช้าไงน็อตน้อย ก็ต้องเป็นคนหาอยู่แล้วล่ะ
ไปซ่อนกันเถอะพวกเรา
นับแล้วนะ1 2 3 4
เฮ้ย อย่ามาหลบที่ฉัน ไปหลบที่อื่นไป
เฮ้ย ตรงนี้แหละ เนียนแล้ว
จะไปซ่อนตรงไหนดีเนี่ย
99 100ฉันไปหาแล้วนะ อยู่ไหนอยู่ไหน อ้าว โป้งใบหยก
โห เห็นได้ยังไงเนี่ย
แล้วเพื่อนๆไปไหนหมดอ่ะต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลย อยู่ไหนนะบอมบี้ ออกมาสิ เฮ้ยบอมบี้อยู่ไหนวะ เฮ้ย ทำไมซ่อนดีอย่างวะ เหมือนได้กลิ่นตัวบอมบี้อยู่แถวนี้ โอ้ย โป้งบอมบี้
โอ้ยโอ้ยนึกว่าจะรอดแล้วเชียว
ฮ่า ไม่มีใครรอดพ้นจากสายตาอันเฉียบคมของฉันหรอกบอมบี้ไป เหลือปิ่นมุกคนเดียวพาฉันหาสิ
ก็ได้เพื่อน เฮ้ยไม่เจอเลยอ่ะ
นี่ก็หาทั่วโรงเรียนแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลยเนี่ย หรือว่าปิ่นมุกจะโดนผีซ่อนกันนะ
นั่นไงฉันบอกแล้วว่าอย่าเล่นซ่อนแอบในโรงเรียน
แกใช่ไหมห้าวหาญบิวตี้ ที่กินอาหาร แล้วทิ้งไว้แบบนี้นะฮะ
ใช่แล้วครับครู ผมเป็นคนทิ้งไว้ถังขยะเองครับ
ขยะมันเปิดได้ แกไม่รู้เหรอรู้ไหม ว่ามันสกปรกแค่ไหนฮะ
งั้นเดี๋ยวผมจะเก็บเองนะครับ
เฮ้ยใครบอกให้แกเก็บ
คุณครูครับครูพิยุทธครูครับครูพิยุทธ พวกผมไปเล่นซ่อนแอบในโรงเรียนนะครับแต่มีเพื่อนคนหนึ่งหายอะครับ
หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอครับครูเขาอาจจะโดนผีซ่อนก็ได้นะครับ
ฮะอะไรนะ เพื่อนหายอย่างนั้นเหรอเอาไปเก็บดิไปเก็บ ครูประกาศอยู่หน้าเสาธงอยู่เป็นประจำเลยใช่ไหมว่าห้ามเล่นซ่อนแอบในโรงเรียน เพราะโรงเรียนน่ะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ข้างหลังก็มีแต่ป่าช้าถ้าหนูไปเล่นซ่อนแอบแบบนี้ เพื่อน อาจจะหายตัวไปได้เพราะว่าจะโดนผีลักซ่อนยังไงแล้วฮะ เดี๋ยวพวกหนูช่วยครูหาก็แล้วกันนะ บริกรรมคาถาช่วยกัน
อุ๊ย ออกมาได้แล้ว
นั่นไงเด็กหญิงดาริกาออกมาแล้ว
ใบหยกปิ่นมุก
เฮ้ย ดีจังเลยนะที่หาเจอน่ะ ฉันบอกแล้วอย่าไปเล่นซ่อนแอบ
ต่อไปก็อย่าพากันเล่นซ่อนแอบในโรงเรียนอีกนะลูกนะเพราะว่ามันอันตราย
ครับคุณครู
ดีแล้วลูกไปพากันขึ้นชั้นเรียนไป
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ